สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้เราเจอกัน อี พี สาม ครับสำหรับน้ำท่วมบ้านแม่ตืน หมู่สามอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเวลาตอนนี้เวลาหกโมงเกินครับ น้ำก็เริ่มลดแล้วครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับว่า สถานการณ์จะเป็นจะได้นะครับสำหรับคุณหนาน ครั้งแรกว่าจะทำสอง อี พี นะครับตอนนี้ อี พี ที่สามคุณหนานจะถ่ายให้ดูว่า น้ำลดแล้วสถานการณ์เป็นจะใดแล้วก็ที่เราไปเดินแต่ละที่ใน อี พี สอง นะครับมันมีลักษณะพื้นที่เป็นจะใดเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
ทุกคนช่อง
สถานการณ์น้ำและ เวลาตอนนี้คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที หกโมงเกินนะครับถือว่าน้ำลดลงไปเยอะแล้วนะครับ แต่เจ้านี่หมู่นี้ท่วมหมดเนอะมหันดินแบบนี้นะครับที่คุณหนานไทยคือดูตอนที่ อี พี ที่สองนะครับตอนนี้ น้ำก็ลดลงไปแล้วเนาะ ครับตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วครับ วันหนึ่งหนึ่งวันกับวิกฤตน้ำท่วมนะครับตอนนี้นี่ครับแต่เจ้านี่คือเต็มหมดเลยน้ำนี่แต่ตอนนี้ลดลงไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูตรงหลังบ้านครับเป็นจะได้ห้อง นะแต่เจ้านี่หมู่นี้น้ำท่วมหมดนะครับแต่ตอนนี้ลดลงไปแล้วครับนี่ น้ำก็เริ่มลดลงไป แต่ก็ยังถือว่ายังยังเยอะอยู่นะครับ ยังเยอะกว่าทุกปีเนาะ นะครับนี่ ครับแต่เจ้านี่ขึ้นฟุตบาทนี่หมดเลยนะครับ นี่ครับฟุตบาทนี่เจ้าขึ้นมาหมดเลย แล้วก็น้ำนี่ก็เต็มนี่เลยนะครับตามที่ อี พี สองที่คุณหนานไทยดูนะครับ เนี่ยครับหน้าบ้านก็จะประมาณนี้ครับนี่ แต่ถือว่าวิกฤตเนอะเมื่ออีก็ถือว่าหนักกว่าทุกปีนะครับนี่ เดี๋ยวคุณหนานจะลุยไปให้ดู นะครับน้ำก็ยังไหลอยู่นะครับนี่ นะครับทั้งลุมเปิ้ลนี่กับเปิ้ลกับวิกฤตกันอยู่เนอะ หกโมงป่ายนี่ดูครับ ยังเต็มอยู่ยังมาเจ้าเต้าแต่เจ้าใน อี พี แรกที่คุณหนานเตียวไปที่แทงพุ่นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ลดเริ่มลดลงมาแล้วนะครับนี่ หนทางพุ่นก็น้ำลดลดลดลงมาเรื่อยๆนะครับใน อี พี นี้คุณหนานกับไทยก็ดูเนาะ ว่า อ่าเจ้ธรรมดานะครับน้ำท่วมแม่ตืนปีนี้ถือว่า หนักหนาสาหัสนักแกนะครับ คุณหนานเกิดมาสี่สิบกว่าปีเนี่ยสี่สิบสี่ปีนี่กำลังมาเจอปีนี้ครับที่ว่า น้ำท่วมถึงขนาดนี้นะถ้าบ้านคุณหนานนะครับถ้าบ่แปลงใหม่แล้วก็ บ่ถมดินขึ้นมา จะเยอะกว่านี้เยอะนะครับที่มันที่มันจะ ขึ้นมานะครับน้ำ ขนาดบางบ้านเปิ้นถมดินขึ้นมาแล้ว ทุกบ้านเจอหมดเลยนะครับปีนี้ น้ำเยอะมาก คุณหนานถึงว่าในรอบห้าสิบปีนะครับ ผมเกิดมาสี่สิบสี่ปีเนี่ย กำลังมาเจอปีนี้ครับที่เยอะมากน้ำ ขึ้นมาถึงขนาดนี้นะครับนี่ ครับหันกอนะครับแต่เจ้าที่คุณหนานไทยนี่คือเต็มหมดเลยเนาะใน อี พี ที่สองนะครับ อี พี ที่สามกระทายให้ดูตอนนี้หกโมงปลายนะครับ น้ำก็ยังค่อยๆลดลงไปนะครับมันถือว่าบ่ลดเยอะ แต่ก็ถือว่าลดแล้วนะครับลดลงไป เนาะนี่นะครับนี่ แต่เจ้านี่เต็มหมดเลย ถ้าเพื่อนๆดูใน อี พี ที่สองเนาะ ครับ อี พี นี้คุณหนังกระทายพอเนอะเดี๋ยว วันพรุ่งนี้เจ้าคุณหนังจะทายให้ดูแหมว่า หลังจากน้ำลดหมดแล้วพื้นที่ แถวๆนี้จะเป็นจะได้นะครับถ้าน้ำหายไปหมดแล้วนะท่านจะรู้ว่าที่คุณหนัน ถ่ายให้ดูใน อี พี ที่สองเนี่ย น้ำเยอะๆนะครับ ถ้าน้ำลดแล้วจะมีสภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเจอกันใน อ่า ผู้แม่เจ้านะครับเดี๋ยวผู้แม่เจ้าคุณไหนจะถ่ายให้ดูเนาะว่าน้ำลดแล้วมันเป็นจะไดนะครับอันนี้ก็ถ่ายให้ดูก่อนณเวลานี้ วันที่สามสิบ กันยาสองห้าหกหกนะครับ เวลาหกโมงครึ่ง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สถานการณ์น้ำประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้าวันพรุ่งนี้ครับทุกคนอาจจะถ่ายให้ดูจะทำเป็น อี พี ที่สามสำหรับน้ำท่วม แม่ตืนปีนี้ครับน้ำใหญ่น้ำหลวงแต่แต่น้ำท่วมใหญ่ท่วมหลวงบ้านแม่ตืนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันผู้แม่เจ้าครับจะให้ดูว่าเส้นทางแต่ละเส้นทางที่คุณหนานเดินแล้วกันเต็มเต็มไปด้วยน้ำวันพรุ่งแม่เจ้าถ้ามันแห้งแล้วท่านจะรู้ว่า น้ำเนี่ยนะครับมันขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันผู้แม่เจ้าเจอกันพรุ่งเช้าครับครับสวัสดีเช้าวันที่หนึ่งตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับนี่ครับน้ำลดหมดแล้วครับบ้านคุณหนาน เอาละครับ แตกต่างกว่าครับที่จากที่ตะวา ตอนนี้น้ำลดลงหมดแล้วครับ นี่ เอาครับเนี่ย น้ำแห้งแล้วครับ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ แต่ว่านี่ตรงนี้มามันได้เลยนะครับดู นี่ตอนนี้ลดหมดแล้วครับน้ำ ลดลงเดี๋ยวลุงหนาจะพาไปดูนะครับ นี่ แต่ว่านี่มานี่นี่ปุ้นเนอะเปียงอกปุ้นนะครับ ดู แต่ตอนนี้มันลดลงไปหมดแล้วครับ ดู ร่องรอยความเสียหาย บวกกับขี้เปอะที่เหลือไว้ นี่ครับ โน่ ปูนขึ้นปูนนะครับที่วาล์วน้ำปูนนะครับ นี่ นี่ นะครับ ตอนนี้ก็แห้งไปหมดแล้วครับ น้ำก็ไปตกตั้งฝั่งบ้านโฮงบุญนึก น่าจะถึงบ้านโฮงแล้วครับ แห้งไปหมดเลยครับ ถ้าไผ่ดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับ ท่านเปรียบเทียบเอาดูเลยว่าน้ำปีนี้มาหนักขนาดไหน ดูนี่ครับ ขึ้นถึงในศาลา ของหมวดหนึ่งหมวดสองนี่เลยนะครับนี่ ขนาดศาลานี่ยังขึ้นนะครับดู ดูเลยครับ ที่แต่ว่าคุณอ่านใน อี พี หนึ่งที่เดินมาเนาะน้ำมันกำลังมาแล้วก็ อี พี สองนี่คือเต็มหมดเลยนะครับหมดนี้ นี่ครับ ไฟฟ้าจน แต่ว่านี่ไฟฟ้า ไม่ตื่นจะต้อง ปิดไฟทางทางเฟสทางหมู่สามทางบ้านหลุมนี่เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าอันตรายเนาะ นี่ครับนี่ ดูเลยครับ ท่วมหมดเลยหมู่นี้ นี่ครับ แต่ตอนนี้มันก็แห้งไปหมดแล้วครับ เหลืออย่างเดียวครับล้างที่เปอะแต่ก็ยังมีน้ำไหล ที่มันระบายมาจากตรงโน้นนะครับตอนนี้ก็ไหลลง ที่ห้องน้ำนี่นะครับแล้วก็จะลงไปที่ห้วย แม่เครือก็จะลงสู่น้ำลี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ท่วมหมดนะครับ ได้รับน้ำกันทั่วหน้า ตอนนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลกำลัง มาเช็ค ปั๊มน้ำนะครับที่จะจ่ายน้ำมือเจ้าบ้านนะครับ เดี๋ยวคุณหนานจะพาไปดูทางหลังบ้านครับ นี่ครับ ร่องรอย แต่ว่านี่เปลี่ยนกันน้ำหมดเลย เข้าถึงพื้นบ้านนี่เลยนะครับเนี่ย พื้นบ้านคุณหนานนี่เข้าเลย ตอนนี้ก็เหลือก็ร่องรอยนะครับ ที่เปอะ ดูสวนผัก โอ้โห สุดยอดขี้เปอะครับดูครับนี่ แห้งไปหมดแล้วครับเหลือไว้แต่ขี้เปอะ เนาะ นี่ครับรายงานสถานการณ์ใน อี พี ที่สามครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูหนานก็มาทำ อี พี สาม ให้ดูว่าสถานการณ์หลังจากที่น้ำแห้งแล้วมันเป็นจะได้นะครับ อ่าก็ดูนะครับ อย่างที่ครูหนานทายให้ดูตะกี้นะครับ อ่าน้ำก็อ่าลงไปหมดแล้วแต่บางส่วนก็ยังไหล เพื่อที่จะระบายที่มันขังอยู่ตามหลังสวนบ้านอย่างเปิ้นอี้นะครับ ก็ยังมีอยู่แต่ถือว่าสถานการณ์น้ำกลับสู่อ่าปกติแล้วนะครับ น้ำทางน้ำลี้ก็ไหลลงไปทางใต้เออไหลทางไปทางเหนือเนาะน้ำเพราะว่าน้ำลี้นี่แปลกนะครับ น้ำลี้เป็นแม่น้ำสายเดียวใน อ่าภาคเหนือที่ไหลขึ้นเหนือนะครับ เพราะว่ามันไหลมาจากตุ้งหัวจ้างแล้วมันย้อนมาลี้แล้วขึ้นไปบ้านโฮงไปป่าซางแล้วก็ไปลงที่อ่าไปลงที่แม่น้ำทานะครับ แล้วก็ลงสู่แม่น้ำปิง เพราะฉะนั้นจะเป็นแม่น้ำสายเดียวที่มันไหลขึ้นเหนือนะครับ มันจะไหลล่องใต้เนื้อน้ำลี้นะครับอ่าบางคนเข้าใจผิดว่าน้ำลี้ไหลล่องใต้มันใจนะครับ น้ำลี้เนี่ยจะไหลขึ้นเหนือแล้วก็ไปลงที่อ่าทางซบทาทางอย่างพุ้นนะครับอ่ามันก็จะไหลลงน้ำปิงเนาะเพราะฉะนั้นเข้าใจใหม่นะครับ น้ำลี้นี่เป็นแม่น้ำที่ไหลขึ้นเหนือเนอะเพราะฉะนั้นชาวบ้านโฮงเป็นถึงว่าอ่าจีตังใต้เนี่ยเป็นตังเหนือนั่นคือเหนือน้ำลี้นะครับชาวบ้านโฮงว่าพวกตังเหนือตังเหนือของชาวบ้านโฮงนี่เป็นตังใต้เนอะเหนือน้ำลี้ครับ นี่วันนี้คุณอ่านก็ฝากไว้แค่นี้นะครับใน อี พี ที่สาม สถานการณ์น้ำก็เข้าสู่ปกติแล้วครับสำหรับวันนี้คุณอ่านก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณอ่านเจ้าว่าเลยนะครับปหลวงประกาศละกันสวัสดีครับ
บ้านแม่ตืนหมู่สาม